สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะไปเตะบอล แต่คลิปยังไม่เสร็จเลย <laughs> ต้องขอโทษจริงๆครับผม คลิปอันนี้น่าจะลงช้า แต่ก็น่าจะลงก่อนที่ vlog เราจะลง คือจริงๆตอนแรกผมว่าจะทำเป็น one day vlog เว้ย แต่ปัญหาคือเมื่อคืนเล่นเกมเสร็จตีสาม ตื่นมาเที่ยง น่าจะได้แค่ครึ่ง day vlog <laughs> ก็เลยเรียบร้อยครับผม สุดท้ายก็อ่ะลองมาถ่าย vlog กันดู เพราะเห็นหลายๆคนขอแล้วแหละเตะบอล แล้ววันนี้ก็ทำเสื้อกันด้วย พวกผมอะทำเสื้อบอลทำเสื้อทีมก็เลยน่าจะได้เห็นเสื้อทีมด้วย เดี๋ยวมาอวดกัน แต่ตอนนี้ผมต้องเตรียมตัวแล้ว อีกประมาณ เห็นปะวะ ประมาณหกโมงห้าสิบเดี๋ยวผมต้องออกแล้ว ไปส่งพ่อปะอ่านำเลยนำเลยนำเลยนำเร็วนะครับ เดินทางกันดีกว่า ไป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 กุญแจรถอ่ะอ้าวลืมกุญแจรถแป๊บนึงทุกคนนี่เผื่อมีคนอยากเห็นน้องหลงน้องหลงทางแก๊สน้องหลงทางแก๊สเอา
โทษที
ว่าจะลองถ่าย vlog ดูไปพี่ถึงแล้ว
แค่นี้ก็มั่วละ
เดี๋ยวผมไปไปเลยดีกว่า
เปิดซะหน่อยฮะ
แป๊บหนึ่งรองเท้าอยู่ด้านหลังลกเลยทีนี้ แต่คนเยอะอยู่ ผมน่าจะสบายครับผม เดี๋ยววิ่งโชว์ของผมเบอร์หกเบอร์หกตัวใหญ่สุดอะ เปลืองสุดเลย ใช่ไหมเบอร์หก
เออใช่
สี่บ่งบอกถึงความอ้วน ใส่แค่เสื้อก็พอมั้งพี่เอกยังรัดขนาดนี้
รู้ไหมแข่งกางเกงพอดิไปได้อยู่ไว้เบอร์สี่
ไหนได้อยู่ ดูแค่ตอนเล่นเกมรับพอ
เตรียมนก
โดนเตะเต็มขาเลยผมว่า โอ้ย
A few minutes later.
แบตแบตชาร์จหรือแบตเปลี่ยนตลอด
เอ่อเปลี่ยนแต่มันชาร์จได้อะ แต่มันแป๊บเดียวเอง
น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร พี่ก็หาแบบ ทำอะไรแบบเพิ่มเข้ามาแบบว่า เป็นในเนี่ย เอาจริงนะงานงานอดิเรกคือคือเตะบอล
<laughs>
จริง คือเขาเรียกอะไรถ้าถ้าใครใครใครจ้างไปเตะไม่ไปนะเพราะว่างานงานอดิเรกไม่อยากไม่อยากให้เป็น
อ๋อ แต่นี้ทำ
แม็กลองเขาเปลี่ยนแกนแม็ก
สวย
โอ้โห
โอ้โห
แม็กเลย เอาใหม่แม็กใหม่
สามช็อตติดเลยพี่
แล้ว
ฮะ
ไม่ยิงกันล่ะเฮ้ย โอ้
เลี้ยงเข้าแล้วมั้งนะ
แม็ก
เออ
เมื่อกี้ทำไมไม่ยิงกันวะเฮ้ย แล้วพอเวลาเขาสวนมาโดนยิงตลอดเลย
โอ้จังหวะสวน
เป็นเหี้ย
สวย เฮ้ย
ข้างในมีคนเดียวเอง
เฮ้ยสวยอือหือ
เอ้า แม็กเรียกแล้วไม่เอาอ่ะ
ตัวบล็อกอะวิ่งขึ้นวิ่งลง
เมื่อก่อนมันเล่นดีอย่างนี้นะ
ใคร
แม็กอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่เล่นอย่างนี้นะ
ใช่ อ๋อ
ไหวไหมเนี่ยผมไม่วิ่งเลย ฮะ
นะ
มุดนุกไปก่อน
พักนะ
ต้องถ่ายให้ด้วยไหมเนี่ย ต้องถ่ายไหมเนี่ย เอา <laughs> โอ้โหนกโอ้โห ออกกล้องด้วยเนี่ย ซ้อนกันสามสี่คนแล้วออกมาบอลตรงนี้หน่อยดิไม่มีคนออกมาบอลเลย นุกใจเย็นนุก โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกือบเข้า ข้อเท้าต้องสุดยอดเงี้ย เอ้า <laughs> ไปแล้ว ดูสภาพแต่ละคน แหมอ่ะเมื่อกี้มันดับไปเลยกดนึกว่ามันนึกว่ามันปิด
ผมก็ อ๋อ ไม่เป็นไรมันพักหน้าจอจะตายกันหมดแล้ว ใครลง ผมต่อนะ เราแวกต่อปะ ใครพักฝากถ่ายด้วย ผมครับ
อมรินทร์ทีวี ชื่ออมรินทร์ทีวี โอ้โห พี่อ้ำเห็นกล้องแน่เลยว่ะ เลยวิ่งใหญ่เลยอะ <laughs> โอ้ โอ้มาก็ได้ <laughs> อะใช่ นี่ไงพี่ดูแกเซฟอีกแล้ว มุด อ๋อโอเค ได้ไหมครับ ครับได้พี่ ไหวนะ
จะตายแล้ว
A few moments later.
ถึงบ้านแล้วครับทุกคนไอ้เหี้ยจะตายเอา เด็กแว่น เด็กแว่นมารับแต่ลูกชายไม่มารับ เธอเก็บตายเอาของหลังรถหน่อยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เธอของอยู่หลังรถเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตายแล้วมึงตายแล้ว
ไม่ใช่ของมึงเล่นเลยไปมา
เฮ้ยสวัสดีครับ
ยอดพุงดิ
สวัสดีครับหน่อย <laughs> ดูสายตามาดิ
ยอดพุง
โอ้ยชีวิตมึง
และเต้นเต้นโชว์เต้นโชว์กล้อง เต้นโชว์กล้อง
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
โดนขืนใจแบบว่า
อืมนิดเดียวเอง
อยู่นี่เนาะไปแล้วอยู่นี่เนาะ อยู่นี่เนาะไปแล้วนะ ไปแล้วอ้วน ไปแล้วคนอ้วน โคตรเหนื่อย เหนื่อยมากอะแบบ สามเกมแรกคือวิ่งสนุกมากอะ มันเล่นประมาณห้าเกมมั้งอีกสองเกมจะตาย เจอลอดดากไปสองทีไม่รู้ในไฮไลท์จะมีหรือเปล่า ไป เดี๋ยวปิดคลิปดีกว่าไปพักแล้วก็ไปตัดคลิป เดี๋ยวเจอใหม่ vlog หน้าครับผมเฮ้ยเออน่าจะมี vlog อย่างนี้บ่อยๆก็น่าสนุกนะแต่ครั้งหน้าว่าจะลองไปวิ่งตอนเช้าก่อนถ้ากูไม่ติดเกมแล้วเล่นเกมดึกถ้าชอบคลิปแบบนี้เออถ้าชอบ vlog อย่างเงี้ย กดไลค์มาเยอะๆครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆหน่อยอยากรู้ว่าชอบกันไหมถ้าไม่ชอบกูจะได้หยุดทำ หยอกหยอกก็คงทำไปเรื่อยเนาะ เผื่อจะมีอะไรทำเผื่อจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างเราจะทำเป็นแบบ ep หนึ่ง อี พี สองไปเรื่อย นะครับเจอกัน